วันนี้เวลา 10:12 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลชัยภูมิอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิทรงเปิดโรงงานทำขาเทียมพระราชทานมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีร่วมกับโรงพยาบาลชัยภูมิจัดสร้างขึ้นเพื่อให้บริการทำขาเทียมทุกระดับให้กับผู้พิการขาขาดโดยไม่คิดมูลค่าสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ผู้ทรงร่วมก่อตั้งมูลนิธิขาเทียมทำให้ผู้พิการขาขาดได้มีขาเทียมที่ดีสวมใส่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ไม่เป็นภาระต่อสังคม โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติการจัดตั้งโรงงานทำขาเทียมพระราชทานโรงพยาบาลชัยภูมิสร้างขึ้นเพื่อทดแทนสถานที่เดิมซึ่งถูกน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2553 ทำให้สถานที่เครื่องมือและอุปกรณ์เสียหายทั้งหมด เมื่อได้รับเครื่องมือและอุปกรณ์ใหม่พร้อมทั้งส่งบุคลากรไปฝึกอบรมหลักสูตรช่างช่วยคนพิการที่มูลนิธิขาเทียมจังหวัดเชียงใหม่แล้วจึงสร้างอาคารแห่งใหม่นี้เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการ สำหรับขั้นตอนการผลิตขาเทียมใช้เทคนิคการหล่อหุ่นใช้ทรายแทนการใช้ปูนปลาสเตอร์ช่วยประหยัดเวลาลดค่าใช้จ่ายนำกลับมาใช้ได้ใหม่เป็นเทคนิคที่ใช้กับโรงงานทำขาเทียมพระราชทานทั้ง 94 แห่งทั่วประเทศ ปัจจุบันขาเทียมแยกได้ 5 ประเภทได้แก่ขาเทียมระดับสะโพกขาเทียมระดับเหนือเข่าขาเทียมระดับข้อเข่าขาเทียมระดับใต้เข่าและขาเทียมระดับข้อเท้านอกจากนี้ยังมีขาเทียมเกษตรกรรมที่ทางมูลนิธิขาเทียมคิดพัฒนาขึ้นช่วยให้เดินได้ง่ายในพื้นผิวขรุขระ จากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารอเนกประสงค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิขาเทียมกราบบังคมทูลรายงานและเบิกผู้บริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิขาเทียมเข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึกและพระราชทานขาเทียมแก่ผู้แทนผู้พิการขาขาด โรงงานทำขาเทียมพระราชทานโรงพยาบาลชัยภูมิเปิดทำการปี 2559 มีเจ้าหน้าที่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรช่างช่วยคนพิการของมูลนิธิขาเทียม 3 คนให้บริการผลิตขาเทียมทุกระดับรวมถึงซ่อมและปรับแต่งขาเทียมให้กับผู้พิการในจังหวัดชัยภูมิและพื้นที่ใกล้เคียงไปแล้วกว่า 300 คนช่วยเหลือผู้พิการให้ดำเนินชีวิตประกอบอาชีพหารายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการความก้าวหน้าของโรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆอาทิการดำเนินงานของศูนย์เชี่ยวชาญโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองเปิดให้บริการต้นปี 2565 ช่วยวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยให้มีอัตราการเสียชีวิตลดลง การดำเนินงานของศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาขั้นคลินิก ผลิตแพทย์ออกปฏิบัติงานได้แล้ว 4 รุ่น นิทรรศการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพช่วยเหลือผู้พิการ ประดิษฐ์นวัตกรรมอุปกรณ์ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางกาย ให้แก่กลุ่มผู้พิการ ใช้ฝึกออกกำลังกาย ฝึกการทรงตัว ปัจจุบันจังหวัดชัยภูมิมีผู้พิการทั้งสิ้น 60,703 คน